นะครับ ถ้ามีคอพัดด้วยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นสองพัน ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คนใหม่ที่ตั้งใจนะครับ ตั้งแต่เดือนแรกเลยตัดสินใจเลเวลสามเลยนะครับนะครับ มีสี่คนนะครับ เปลี่ยนที่ซื้อกับเรานะครับ ก็จะมีรายได้กลับมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะนะครับ พอพอไหวไหมครับ แบบนี้เป็นไปได้ไหมเอาแบบคนใหม่เลยนะอ่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ กรกฎาครับ กรกฎานะครับ ก็สี่คนที่ชวนมาครับ ก็ทำเหมือนเราถูกต้องไหมเอาง่ายๆนะสี่คนที่เราชวนมาเนี่ยเขาก็ทำเหมือนก็ทำเหมือนเราเนี่ยสิงหากรกฎานี่กรกฎานะครับสี่คนที่เราชวนมานะครับ เดือนที่แล้วครับเขาก็ทำเหมือนเราครับ ไปสอนเขาเอาโน้ตฮาวใน center ไปใช้นะครับไปสอนถ่ายทอดต่อนะครับสี่คนนี้ก็จะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเรานะครับ เหมือนเดือนที่แล้วนะครับอ่าเราก็จะกลายเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎานะครับ เป็นแบบ บี เอฟ ด้วยใช่ไหมครับอ่ามี บี เอฟ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ รายได้ก็จะขึ้นมาประมาณสัก สามพันหกร้อย บาท อันนี้แค่สี่สายนะ บางคนอาจจะทำมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ห้าสายหกสายเจ็ดสายเงินก็จะมากกว่านี้นะครับ แต่ผมเอาแบบว่า basic basic ให้เลยแล้วกัน ขั้นต่ำที่ควรจะเป็นเนาะนะครับอ่าอันนี้ แต่ส่วนส่วนใครที่แบบอ่ามีแผนของ upline อยู่แล้วก็อันนี้ฟังฟังไปนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับ ไม่ได้บอกว่าต้องมาใช้แบบนี้เนาะ อันนี้เอาแบบให้แบบดูแบบ make sense คร่าวๆแล้วกันนะครับนะพอเดือนกรกฎาครับ คนที่เราชวนมาสี่คนนี้ก็ทำเหมือนเราถูกต้องไหมครับ ไปชวนอีกคนละสี่คนนะครับ สี่สี่คนนี้เขาก็จะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราเหมือนเดือนก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะทำส่งผลให้นะครับ เราเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ บี เอฟ นะครับ ในเดือนกรกฎานะครับ หลังจากนั้นครับ ก็ในเดือนสิงหาครับ เราเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ downline เราก็ทำไมเขาจะเป็นไม่ได้ถูกต้องไหมครับอ่าถ้าเขาตัดสินใจเลเวลสามเหมือนเราใช่ไหมครับอ่าใส่เกียร์ใส่ให้สุดอย่างเงี้ยนะครับ พอสิงหาครับสี่สายงานของเราเนี่ยก็จะเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี เอฟ นะครับ เราเองก็จะกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะยอดธุรกิจเรามันแตะ สองแสน นะครับ แล้วเป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบ บี บี ด้วยถูกต้องไหมครับอ่ามีสามสายงานที่อย่างน้อยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มียอดส่วนตัวนะครับ สามพัน บาทนะครับ ก็ในเดือนสิงหานะครับ เราก็จะเริ่มมีรายได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่าแต่มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะ เพราะอะไรครับ มี เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สายงานอ่าถือว่าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ บี บี ที่แข็งแรงนะครับ พอเราเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ downline ก็อยากเป็นเหมือนเราถูกต้องไหมครับอ่าเขาก็อาจจะมากเป็นมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเราแล้วแต่นะครับ แต่ผมการันตีว่าถ้าคนตั้งใจจริงนะครับทำได้นะครับสี่สายงานนี้ครับ ก็ตั้งใจเหมือนเรานะครับ ยอดธุรกิจนะครับของสี่สายเนี่ยก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สายนะครับอ่า บี บี นะครับ เราก็จะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บี บี นะครับ เดือนกันยาเนี่ย มันเป็นเดือนที่อะไรครับ นับคะแนนท่องเที่ยวใช่ไหมครับ อ่า มันเริ่มนับคะแนนท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราก็จะเบรกที่เท่าไหร่ครับแปดแสนนะครับ เบรกที่แปดแสนเนี่ยคะแนนท่องเที่ยวเนี่ยแบบสบายเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดห้าเบรกที่สี่แสนแปดคะแนนท่องเที่ยวแปดแสนนี่เกือบเกือบทับทิมนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าประมาณสักหมื่น หมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้นะครับ เนาะอันเนี้ยก็คือสี่สาย ถ้า ไม่เป็นไปตามนี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยแต่ละสายอาจจะไม่ใช่สองแสนนะครับบางบางสายอาจจะ น้อยกว่านี้มากกว่านี้บ้างอย่างเงี้ยครับเอาแบบกลางๆอย่างเงี้ยครับผมว่ายังไงมันก็เบรกอยู่ดีนะครับอันเนี้ยผมผมตีให้เลยว่ามันเบรกที่แปดแสนนะครับแต่ถ้ามันมีขึ้นบ้างลงบ้างก็ ก็ยังเยอะอยู่ดีถูกต้องไหมครับเบรกแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับอ่า แล้วถ้ามันแบบมหัศจรรย์ที่สุดเลยนะที่มันจะเป็นไปได้นะครับที่ผมจะบอกเลยนะครับ ก็คือว่าโครงสร้างเนี้ยมันเป็นโครงสร้างมรกตนะครับ ถ้า downline นะครับเกิดอภินิหารขึ้นมานะครับไอ้สี่สายเนี้ยนะครับนะครับ เบรกเหมือนเรานะครับอาจจะเบรกที่สี่แสนแปดห้าแสนนะครับหกแสน ก็แล้วแต่ครับอาจจะไม่ใช่แปดแสนนะครับ แต่ถ้าสี่สายนี้เบรกพร้อมกันเมื่อไหร่แล้วจับมือกันลุยไป Gold Coast ด้วยกันนะครับ เราจะไม่ได้ไป Gold Coast แค่คนเดียวนะครับแผนเนี้ยนะครับที่ผมมาพูดเนี่ยผมอยากจะบอกว่าให้ทุกท่านจับมือกับ downline ไป Gold Coast ด้วยกันนะครับผมไม่ได้อยาก ใช่ไหมครับอ่ามันเกิดแรงเหวี่ยงให้กับ downline เกิดแรงเหวี่ยงให้กับองค์กรของเรานะครับ เราก็จะกลายเป็นไข่มุกสี่สายงานนะครับ ถ้ามัน run ยาวนะครับ เราก็จะกลายเป็นมรกตสองผู้สถาปนาครับโดยที่จะมี downline ไปเที่ยวกับเราอีกสี่สายสี่คนนะครับสุดสุดยอดไหมครับ นี่คือ เอาแบบง่ายๆแบบนี้ครับ คือการแค่ชวนคนเปลี่ยนที่ซื้อคนละ สองพันห้าร้อย นะครับจากเริ่มต้นแค่นั้นเอง ไม่ได้ต้องชวนคนแบบไปขายคอร์สลดน้ำหนักอะไรมากมายเลยนะครับแต่ว่าปริมาณจำนวนคนมันต้องเยอะ อย่างเดือนแรกเนี่ยมิถุนายนอาจจะไม่มีใคร ตั้งใจกับเราถูกต้องไหมครับแต่กรกฎาเนี่ยผมอยากให้โฟกัสเรื่องจำนวนคนนะครับประมาณสักสองคนถึงสี่คนสี่คนเนี่ยต้องมีผู้นำสักสี่คนนะครับ เข้าซูมเข้า center เข้างานแคมป์อย่างเงี้ยครับเนาะ มันจะโฟกัสที่ยอดอย่างเดียวไม่ได้นะครับจำนวนคนต้องถึงด้วยอันนี้คือสิ่งที่ป๊าป๊า บอกกับผมเสมอนะครับ ถ้าจำนวนคนไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวยอดธุรกิจมันจะตก มาเหลือตามจำนวนคนที่มันมีจริงๆนะครับอ่าเพราะมันออร์แกนิกแบบไหนนะครับยอดธุรกิจมันจะออร์แกนิกลงมาแบบนั้นนะครับอ่า สิงหาเป็นสิบห้าเนี่ยควรจะต้องมีคนในองค์กรอยู่ใน center เนี่ยครับเป็นผู้นำเนี่ยประมาณสักสิบถึงสิบห้าคนนะครับมันจะเป็นองค์กรที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แข็งแรงนะครับอ่า แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ควรจะมีคนที่เป็นผู้นำอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับ อยู่ใน center สักยี่สิบคนขึ้นไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นองค์กรที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แข็งแรงนะครับ สุขภาพขององค์กรก็จะวัดด้วยจำนวนคนที่อยู่ใน center นะครับ ผู้นำที่อยู่ใน center นะครับ อ่า ก็ถ้ามรกตสองผู้สถาปนาก็จะมีประมาณนี้ครับ ห้าสิบหกสิบ คนขึ้นไปที่เป็นผู้นำลงลึกอยู่ใน สามถึงสี่ สายงานนะครับ ก็จะกลายเป็นมรกตที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ อันนี้นะครับ ก็อยากบอกทุกท่านว่าทุกอย่างครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราอะครับ จะเอาหรือไม่เอาแค่นั้นเองถูกไหมครับ วันนี้ครับเรา เรามองการท่องเที่ยวเนี้ยยังไงใช่ไหมครับ ถ้าเรามองแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะแบบ ถ้าคนไม่ได้ชอบเที่ยวเขาก็จะมองว่ามันไม่คุ้มค่าถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย เราได้อะไรบ้างนะครับ จากการที่เราตั้งใจที่จะไปแค่โกโคสเนี่ยครับ ทริปเนี้ยนะครับ มันได้หลากหลายอย่างใช่ไหมครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับ เรื่องของมูลค่าของรหัสถูกต้องไหมครับ รหัสเนี่ยถ้าเป็นแพลทินัมสองผู้สถาปนาอย่างเงี้ยครับ มูลค่ารหัสเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ผมอย่างถ้าเป็นเพชรเนี่ยเห็นว่าตีมูลค่าอยู่ประมาณสักร้อยหรือสองร้อยล้านนะครับ อย่างพี่เหน่งเนี่ยครับ รหัสพี่เหน่งเนี่ยครับนะครับ เพราะว่าอย่างของป้า